นี่วิดีโอครับมีเสียงด้วย
ว่าชุดกบอ่ะ
เต้นอ่ะ
ว่าชุดกบ
ว่ะน่ารักมาก
มันดี
นะ
ว่า
ชุดเมดที่
ไปพัดพงมาแน่เลยวะ
เบรก3 นาที
ฉันขอให้แกใช้คำเดียวฉันก็ดีใจแล้วอ่ะ
ชุดกบ
กบตื่นเต้นนะเนี่ยนะตื่นเต้นนะเนี่ยกบเนี่ยมันไม่เหมาะกับแกหรอก
ใช่ต้องชุดต้องอย่างเงี้ย
ชุดพยาบาล
ฉันจะชุดอ่างแก
สตริงกบ
โอ้แป๊ะสายโหลดอยู่ในรถว่ะ เดี๋ยวโหลดได้เลยเนี่ย
ได้เลย
ต้องมาดู
ไม่เดี๋ยวแกมาดูแกมาดูแบบนี้เลย
อะไรชุดหูกระต่าย
รู้แล้ว
ชุดหูกระต่ายที่บิดบันนี่ไง
จริงๆไปเลยใส่เลยใส่เลย
จริงๆชุดนี้ไอ้แก้วมันกะซื้อมาให้ยุ้ยใส่
มากเลยนะหล่อน
ใช่ใส่หัวขวา มีกระทั่งจีสติงเข้าชุดอ่ะ
ไอ้แก้วมันกะ
ไปซื้อไหนเนี่ยใครซื้อ
กับพี่ยุ้ยไปซื้อกันมาเลือกว่านานมาก
อันนี้คือของ
ชอบหมวกไอ้ชอบเนี่ย
ใส่เลยใส่
เฮ้ยแต่เอ็มอยากได้มากกว่าวะ
โอ้
มันสีชูทั้งตัว
แล้ว อันนี้มันต้องไว้ข้างหน้า
ไปคิดดูตอนมัน
ต้องหักอันนึง
ตอนมันไปซื้อกันนะคิดดูดิพี่ เขาต้องคิดว่ามันทำงานอะไร
ขอให้โอ้
เอาไว้ใส่ไปทำงานแบงค์นะหนู
เอ็มใจเย็นพี่รู้ว่าเอ็มอยากได้
เอ็มอยากได้
แกคงไม่ใช่นะหนู
ก็ใส่คอไง
ใส่
นี่ไงโอ้โหใส่คอเนี่ยไอเนี่ยใส่คอเป็นนี่ไงทักซิโด้ไง
เออ
ดูขวัญเมื่อวานที่เรานั่งกิน
แอปหน้าเหมือน
ไม่มันมีที่
ชุดบันนี่
อันนั้นใส่คออันนั้นใส่คอนะ อันนี้ใส่ที่คอ
น้ำใส่เลยดิ
ไม่มันใส่ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ตัวอย่างกับควายมึง
ชุดบันนี่
ไม่มันมีถูกกระต่ายผูกคอด้วยนะพี่อยากใส่ไง
เดี๋ยวคิดดูเมื่อวานเราไปซื้อกันเขาจะนึกว่าไอ้พวกนี้แม่งทำงานแน่นอนบาโฮไอ้บาโฮบานั่ง
มึงกล้าไปซื้อได้ไงวะ
รายการไอ้นี่ไง
ไม่กูอยากได้บอลเนี้ย
พี่รู้ไหมตอนหนูจับอยู่มันก็มีผู้ชายแบบไม่ได้ถือกระต่ายแล้ว
เกมซ่าครับ
เออเกมซ่าท้ากึ๋น
ที่เป็นกระต่าย
เออเจ๋วอ่ะ
ยืนถือป้าย
เอ้ยฟันกระต่ายเขาหายไปแล้วปกติเขามีฟันกระต่าย
อ้าวไอ้เหี้ย
ถ่ายรูปหมู่เลยวิดีโอ โอ้โห
เอ็มพี่ให้อันนี้อ่ะ
เ
อ็มบอกไม่ต้องให้หนูมี
ถ้าปิดจมูกหรือเปล่า
วิดีโอครับภาพขึ้นไหวครับภาพขึ้นไหว
ขึ้นไหวอ่ะ
ขึ้นไหวภาพขึ้นไหว
ลูกมาถ่าย
ขึ้นไหว
แปะกินกระต่ายแล้วตอนนี้
ดีเลย
วางเบรกด้วยเบรกเออ
เบรกด้วย
นี่ภาพขึ้นไหวภาพขึ้นไหวเห็นทุกคน หนึ่งสองสาม
จูบจิ้มเลย
เย้
นี่นี่นี่
ใส่มานาน
จับดม
ใส่ฝันมานานแล้ว
ไอ้ผ่านมานานแล้ว
เดี๋ยวแป๊ะลงเอาสายโหลดด้วยโหลดได้เลย
YouTube หมดการชีวิต
นี่มันที่คัดจมูกหรือเปล่า เออ บ้าเขาเรียกอะไร
อุ้ย
มา
ของก้อนมาลูก
ไปแล้วมีความสุขเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย
ขาดแล้ว ขาดไหน
มีขาดด้วยเว้ย
คุณที่มองกลับไปรอเลย ใส่ได้หรือเปล่า
มันไม่ใส่เหรอ ไม่ใส่โชว์ YouTube เหรอ ลง YouTube เนี่ย
แปลกเลยอ่ะพี่ นี่มันเอาไว้ใส่ทำอะไรวะเนี่ย โอ้โหพวกแบบโชว์ เคยเหรอ
เดี๋ยวนางเอาหูกระต่ายให้ใครนะที่เบิ้มบ้าง